มา มา เย้น้องแวนกลับมา น้องแพรเข้าแล้วออกใหม่พี่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละ ใช่ โอ้พระเจ้า ฮะ สตางค์จุจุไว้สตางค์ จุจุไว้ สตางค์รู้พี่รู้เฉยๆไว้สตางค์พี่รู้เข้าใจสตางค์เข้าใจนะ เข้าใจเหตุการณ์นั้นมันแค่เรื่องบังเอิญมันก็แค่แรนดอม <coughs> ยินดีต้อนรับครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะวันนี้เราจะมาวาด OC แล้วก็รับประกาศรับคนเพิ่มด้วยนะ ปี้สวัสดีปรี ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะมาหาคนเพิ่มเข้าในดิสใครสนใจอยากเข้าดิสก็ DM เข้ามานะก็ทักแชทส่วนตัวมานะ อายุต้อง13ปีขึ้นไปนะจ๊ะต้อง13ปีขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า13ก็คือ ได้13ปีบริบูรณ์ด้วยถ้าไม่13ปีขึ้นไปเรา จะปฏิเสธนะและอย่าโกหกอายุด้วยถ้ารู้ว่าโกหกอายุเมื่อไหร่ก็โดนแบนนะจ๊ะจนกว่าจะอายุ13นะจ๊ะ โอเคตอนนี้พี่เปิดไมค์ทุกคนแล้ว ทุกคนสามารถพูดแรนดอมบูสิใช่สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยสวัสดีใช่ ทั้งบ้านดำบ้านแดงเลยเสียงมัน
พี่เดี๋ยวผมมานะ
เออ ให้5 นาที
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเหตุผลเดียวกับพี่แล้วพี่
5 นาที <laughs> โอ้โห โอเค กฎของเรามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมา
กฎของเรามีอะไรบ้างพี่ไม่ได้คิดกฎเลยแบบหวัดดีจ้าลักกี้ โอเคปิด ใช่ใช่ใช่เรามีกฎเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ปิดไมค์ทุกคนกับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนพี่รักทุกคน ใช่โอเคกฎ <laughs> ไม่เป็นไรหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าวันนี้เราจะมาประกาศหาคนเพิ่มนะ และกฎของเราในดิสของเราเราจะเขียน mark ไว้เลยว่ากฎของเราเราบอกว่าเป็นดิสแบบสมองไหลใช่ไหมแต่ดิสของเรานั้น ก็ยังมีกฎหมายอยู่เหมือนกันใช่ ดิสของเรามีกฎนะจ๊ะ เราไม่ได้เป็นดิสแบบอิสระแบบ กฎข้อที่หนึ่งคืออะไรวะ <laughs> แรนดอมสุดๆ ใช่ สวัสดีจ้าเดี๋ยว ว่า ถือว่าชาติหน้าเราอาจจะเกิดเป็นปลวกไปกินบ้านคุณนัทก็ได้ ปกติสตางค์พี่ไม่ค่อยลงคลิปใน YouTube อยู่แล้วเพราะไม่มีใครแคร์ พอๆกับบ้านฟ้า ใช่ ยินดีต้อนรับจ้ายินดีต้อนรับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะสวัสดีปีใหม่ด้วย นะ เขียนกฎไว้ก่อนแล้วก็เราจะมาตกแต่งวันนี้นี่แหละ Happy New Year จ้าจ้าเช่นกันจ้า Happy New Year ทุกคนนะ ดูแลสุขภาพด้วยปีนี้ มีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้าง ส่วนปีนี้พี่ก็อายุ24พี่เกิดปีม้า พี่เป็นม้า ม้า ใช่ พี่เกิดปีม้า หืม พี่ไม่รู้ว่าปีนี้พี่ชงอะไรบ้างไง แต่คงจะไม่ชงอ่ะ เดี๋ยวเลยสิ เออ เดี๋ยวพี่เปิดโชว์ สวัสดีจ้า เราเจอกันในไลฟ์ของคุณหมีเนาะจำชื่อไม่ได้แต่เรารู้จักคุณ นะ ถ้าคุณอยากเข้าดิสคุณต้องอายุ13ปีขึ้นไปนะ ปักชิม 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 ปักชิมโปหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ปักชิม ใช่เมื่อกี้พี่พูดชิมว่าชิมโป ฮะ บังเอิญ ผมเปิดปีงูเด็กครับอ้อปีที่อ้อเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นก็แสดงว่าปีที่แล้วน้องลักกี้อายุ12นั้นปีนี้ลักกี้ก็อายุ13แล้วดิยิดกี้ <laughs> ลักกี้จะได้เข้าดิสแล้ว ไม่ปีนักษัตรเขาเรียกว่าปีนักษัตรแต่ลักสตัง ลายมือถึงหมาหมาไม่กินผมสมัครไม่เป็นหมายถึง Discord วันนี้วาดอะไรเหรอ วันนี้จะมาแบบวาดแบบ ประกาศเชิญชวนคนเข้าดิสจ้ะ ใช่ และพรุ่งนี้อาจจะเป็นภาพของตัวละครไหนสักตัวละครหนึ่งในแดนดี้นะ เราก็รอลุ้นว่าจะได้กินเค้กผลไม้หรือไม่ก็random bullshit อ่ะ ใช่ เราเขียนกฎไว้ จ้าเราเขียนกฎไว้เพื่อเรามีกฎไว้อะไรเรามีกฎไว้เพื่อแหกแต่ไม่เป็นไรเรา สิ่งที่เรา ควรก็คือคิดก่อนพูดและ ถ้ามีปัญหาอะไรสองคนก็ไปเคลียร์กันเองและถึงคนในดิสจะรับรู้และแต่ไม่ต้องเป็นไรแต่ไม่เป็นไรคนในดิสจะทำเป็นลืม ถือว่าเป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน โอเค ถ้าไม่อยู่ด้อมเดียวกันเข้าได้ไม่ได้อยู่ด้อมเดียวกันก็เข้าได้นะส่วนใหญ่ด้อมหลักก็ถ้าด้อมหลักๆที่ยังมีอยู่ก็ Dandy World กับ FNAF แต่ เราสามารถเข้าด้อมอื่นได้เราสามารถเข้าเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพราะว่าที่นี่พี่ดิสของพี่ชื่อว่าดิสลงชื่อว่าโรงเรียนป่าช้า ใช่เราต้องการนักเรียนผี เขียนไว้ก่อน ใช่ ถ้าแบบคนในดิสเพิ่มขึ้น100คนจะเพิ่มห้องเรียน3ขึ้นมานะ กฎข้อที่4ใช่วันนี้ก็จะมาเขียนเงื่อนไขด้วยว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะ โอ้งานวันล่ำมากขอบคุณจ้าชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย เห็นคุยกันอยู่ในไลฟ์ของคุณหมีสแปมเขียนยังไงอะ สอเสือสระแอปอปลา กอไก่ปะ หรือคอควายวะ โอ้คนตกอังกฤษโคตรยอดเลย ใช่ใช่ใช่ สแปม นมแพร นะ ห้ามสแปม ใจเย็น เลย ผมขอ คุณเรียกผมว่าเค้กก็ได้ เค้ก อ๋อ โอเคนะ คุณเค้ก คุณเค้กอายุเท่าไหร่ อันนี้เราแค่เขียนกฎไว้ เคารพซึ่งกันและกัน